สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงผักละ ผักละกับชะอมนั่นนะเจ้า แกงใส่ปลาแห้งสองตัว มีเห็ดหูแมว เห็ดหูรั้วเจ้า แล้วก็มีถั่วเนาะ อันนี้พริกแกง น้ำพริกแกงผักละนั่นนะเจ้า ตำเอาเนาะ นะเจ้า ไปแกงผักละแบบบ้านๆ แกงใส่ปลาล่า แกงใส่ปลาแห้งเจ้า อันนั้นพริกแกงลงก่อนเนาะ เอาไปแห้งใส่ก่อนเนาะ ปลามันแข็งเจ้า เอาปลาแห้งใส่ก่อน ตามด้วยปลาล่าตัวใหญ่ๆเจ้า โอ้ใหญ่แต่ใหญ่ว่าเนาะ นี่ช้ำใหญ่เกินแล้วมันเนาะ เจ้าปลาล่าเจ้า เอาปลาล่าใส่ตัวเนาะ เออ โอ้ปอละเจ้า ตัวใหญ่ น้ำจะเหม็นเนาะ นี่ก็เอาถั่ว เอาเห็ดลงก่อนเจ้า เพราะว่ามันนานสุกเนาะ มาเนอะเจ้า มาแกงชะอมใส่เห็ดใส่ถั่ว แกงใส่ปลาแห้ง แกงใส่ปลาล่า แกงถั่วแกงเห็ดให้มันสุกกันมาเจ้า มันแข็งเนาะ เห็ดหูลัว เห็ดหูแมวนั่นนะเจ้าเนี่ย ญี่ปุ่นจะเยอะขนาดเลยเจ้าเห็ดนี่นะ เห็ดแห้งเนาะ เอามาแจ่น้ำกับเจ้า กำเดียวมันก็อืดละแจ่น้ำล้างต้มน้ำทิ้งให้สะอาดเจ้า เหมาะ เอามาแกงเนาะ มาบ้านเขาก็มีเหมือนกันค่ะ ป้าดาวใส่เกลือให้ก้าโอ้บ่ใส่แล้วเจ้า ชิมน้ำแกงดูแล้วจับพอดีเลย ขืนใส่เกลือลงไปแหมเค็ม เหมาะเจ้า ซื้อมาแกงมาทำกันดูเนาะแกงผัก เอาผสมใส่เลย สองมัดก็ได้สองมื้อเจ้ากินคนเดียวเนาะ ผักละบ่หัวเจ้าเส้นน้อย ซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยละเจ้า ซื้อที่เพิ่นทำสวนผักเนาะ หอมหอม แล้วแฟนป้าดาวบอกกินก้ากินกะเจ้าแต่ต้องทอดใส่ไข่ให้เปิ่นเนาะ แบบนี้เปิ่นบอกกินเจ้า มันเป็นน้ำแกง มันเผ็ดอีกอะ แกงบ้านๆแบบนี้นะป้าดาวเนี่ยกินเจ้า อืมเหมาะขนาด <laughs> ล้ำขนาดอีกอะ ล้ำขนาดเจ้าอืมเอาจีนลาบมาแหลกกับบังมาแหลกเนอะ เหมาะ ทีนี้ก็เอาคาอ่อนใส่เจ้าถ้าไผ่ชอบกินซอยใส่เยอะๆเจ้า แต่ป้าดาวชอบกินเนาะ ป้าดาวสั่งคาหยวกมาเจ้าสั่งมากิโล กิโลป่ายหน่อยก็หา จะมาแจกส่องแข็งไว้ หน้านี่เป็นคุดขายเจ้าประเทศญี่ปุ่นเนาะ คนไทยนะกะเจ้า เนี่ยมาตีเดียวกันหมดนี่ ชะอมกับคาหยวกนี่นะมาตีเดียวกันเอาลูกโดดใส่ไปอีกเจ้า อืมเหมาะขนาดเลย คานี่เอาใส่ทีหลังนะเจ้าถ้าเอาใส่ก่อนกินคามันหายหมดอะ เอาใส่ทีหลังเหมาะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงชะอมใส่ปลาแห้งใส่ปลาล่า ใส่เห็ดหูหนูใส่ถั่วผักยาว ล้ำล้ำทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ